อันที่จริงแล้วมันเคยมีการคาดการณ์กันว่า Nissan Motors น่าจะตัดรุ่นรถที่ยอดขายไม่ถึง 100,000 คันต่อปีหลายรุ่น หรืออย่างน้อยยอดขายไม่ถึง 100,000 คันต่อปี แต่ก็สามารถทำกำไรต่อหน่วยได้สูงอย่างเช่น Nissan Patrol ทางบริษัทก็ยังเก็บรักษาเอาไว้อยู่ แต่ถ้ารุ่นไหนที่แบบกำไรน้อยยอดขายไม่ถึง 100,000 คันนี่อาจจะต้องถูกพิจารณา จนกระทั่งสถานการณ์ในบริษัทตอนนี้ก็ถือว่าทำกำไรได้ดีมากค่อนข้างมั่นคงแล้ว โดยกำไรสุทธิในไตรมาส 2 ของปี 2023 เพิ่มขึ้น 124% อันนี้ของ Nissan Global นะครับ ดังนั้นการบริหารงานของ Nissan ในวันนี้จะเป็นการบริหารงานแบบญี่ปุ่นเต็มตัวเนื่องจาก Renault มีหุ้นใน Nissan เหลือแค่เพียง 15% เท่านั้น จึงทำได้แค่แชร์งานวิศวกรรม แต่ไม่สามารถเข้ามาบริหารงานในนิสสันได้อีกต่อไป จึงเป็นไปได้ว่ารถบางรุ่นที่ขายในตลาดโลกไม่ถึง 50,000 คันต่อปีเนี่ย บางรุ่นก็จะหายไป และหนึ่งในนั้นก็จะเป็น Nissan Terra สำนักข่าว AutoIndustria.com จากฟิลิปปินส์รายงานว่ามีความเป็นไปได้สูงที่นิสสันจะขาย Terra พีพีวี คันนี้จนถึงปี 2027 และหลังจากนั้นจะหยุดผลิต ไม่มีแผนการพัฒนา Terra generation ต่อไปด้วย ซึ่งถึงแม้ว่า Terra ขายดีในตลาดฟิลิปปินส์ แต่ก็มี volume ขายรวมทั่วโลกไม่ดึงดูดใจพอที่จะให้ทำรุ่นต่อไปได้ AutoIndustria.com คาดการณ์ว่าน่าจะเป็นเพราะว่าทางนิสสันอาจจะขยับขยายไปสู่การพัฒนารถยนต์ขุมพลังมอเตอร์ไฟฟ้าเช่น e-power หรือว่าแบตเตอรี่ EV เป็นหลักมากกว่า โดยจะโฟกัสไปที่รถ crossover ที่มีขนาดเล็กกว่า Terra ความสำคัญของ Nissan Terra ในฟิลิปปินส์นั้น ถือว่ามีค่อนข้างมาก เพราะยอดขาย 6 เดือนแรกของปี 2023 ในฟิลิปปินส์มีมากถึง 2,322 คัน มีส่วนแบ่งการตลาด พีพีวี 12.6% ส่วนรถกระบะนาวาร่าจะเป็นรถยนต์นิสสันฟิลิปปินส์ที่ขายดีที่สุด ปัญหาหลักก็คือนิสสันเทอร่ายังขายไม่ค่อยได้ดีในหลายประเทศเช่น ประเทศไทย อินโดนีเซียเป็นต้น และเมื่อหันมามองตลาดจีนแล้วถือว่าอาการหนักมาก เพราะยอดขายเทอร่าในจีนทำได้แค่หลัก 1,000 คันต่อเดือน ทั้งที่ตลาดมันใหญ่มหาศาลสุดๆ สำหรับคอมโมเดลหลักที่ผลิตในไทยทั้ง Almera Kicks Navara ยืนยันว่ามีเจเนอเรชันต่อไป และในทั่วโลกด้วยเช่นกัน ฟังดูก็น่าตกใจนะครับ แต่เรามีข่าวดีมาปลอบใจกัน นั่นก็คือด้วยการบริหารงานของนิสสันที่เป็นบริหารงานแบบญี่ปุ่นเต็มตัว มันจะแตกต่างจากสมัยฝรั่งเศสมาครอบงำในไทยกว่า 18 ปี ทำให้ผู้บริหารญี่ปุ่นตัดสินใจที่จะดันรถยนต์รุ่นใหม่ในไทย และรวมถึงอาเซียนประมาณ 8 รุ่น ภายใต้ระยะเวลาอันสั้นประมาณ 3 ปี ตอนนี้เราคงไม่สามารถบอกอะไรได้บ้างว่ามีโมเดลไหนบ้าง เพราะเราเองก็ไม่ทราบชัดเจนว่า 8 รุ่นที่ว่ามาจะบุกไทยนั้นเป็นรุ่นอะไรกัน แต่ยืนพื้นแน่ๆนะครับก็คือ Almera Navara และ Kicks โฉมต่อไปมีแน่นอน และถ้า Terra จะ ditch out ออกจากตลาดไทยและโลกจริง นั่นหมายความว่า มีสิทธิ์ที่ X-Trail อาจจะกลับมาขายต่อในตลาดไทยและอาเซียน ก็เป็นไปได้สูงสุดๆเหมือนกัน ซึ่งแนวโน้มอันนี้ก็มีแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้หลายคนบอกมานะครับ สำหรับ Nissan Terra ตลาดโลกอยู่ในระดับไหน จะบอกว่ายอดขายระดับโลกของมันอยู่ระดับเดียวกับ mu-x และ Ford Everest ที่ถึงแม้ว่าทั้งสองยี่ห้อเนี่ยจะขายทิ้งห่างจาก Terra ประมาณหนึ่ง แต่ดูตัวเลขแล้วเนี่ยก็ถือว่าไม่ห่างกันมากมายเท่าไหร่นะ เพราะอย่าลืมว่าทั้ง Ford และ Isuzu ก็อยู่ในตลาด พีพีวี มา 20 กว่าปีแล้ว ส่วน Terra เองเพิ่งทำตลาดแค่ 5 ปีเท่านั้นเอง โดยส่วนตัวมองว่านิสสันคงจะรู้ว่าพวกเขาน่าจะสามารถทำ Next Terra ตัวต่อไปสู้กับคู่แข่งได้อยู่แล้วแหละ แต่ปัญหาคือทำออกมาดีแล้วแค่ไหน มันก็ไม่มีใครรับประกันได้ว่ายอดขายมันจะดีในระดับ global ได้เท่าไหร่ เพราะขนาด Ford Everest เองเนี่ยทำรถออกมาพูดตรงๆนะโคตรดีเลย แบรนด์ก็มีชื่อเสียงไม่ได้ด้อยกว่าใคร ยอดขายต่อปียังได้ไม่เท่าไหร่เลย ขณะที่ Toyota และ Mitsubishi ดูจะก้าวล้ำและทิ้งห่างด้านยอดขายไปเรื่อยๆด้วยซ้ำ แต่ถ้าในเมื่อ Terra จะลากขายสัก 4-5 ปีข้างหน้ากว่าจะหมดรุ่น และมี SUV รุ่นใหม่ที่จะมาแทนที่ Terra ในอนาคตทั้งตลาดไทยและอาเซียน ถ้าเช่นนั้นเรามามองปัญหาของ Nissan Terra ว่าทำไม gen แรกถึงไม่เปรี้ยง เหตุผลเดียวสำคัญมากๆก็คือนิสสันไม่มีประสบการณ์ในการทำรถ พีพีวี สำหรับตลาดไทยและอาเซียนเลยสักครั้งหนึ่ง การทำ Terra เนี่ยถือว่านับหนึ่งใหม่ แบบว่าเริ่มจากศูนย์และต้องหาความรู้ใหม่ อารมณ์น่าจะย้อนไปเหมือน Ford Everest ที่เปิดตัวในไทยปี 2003 ก็จับพลัดจับผลูทำ พีพีวี ครั้งแรกเหมือนกัน และครั้งแรกนั้นก็ไม่สำเร็จอะไรเลยด้วยทั้งสิ้น จนต้องใช้เวลาถึง 10 กว่าปีถึงจะแก้มือ Ford Everest ในปัจจุบันได้ แต่ขนาดแก้มือแล้วยอดขาย global ได้แค่ 30,000 กว่าคันเอง ในวันนี้นะครับ Nissan Terra เองก็ถือว่าเป็นรถที่ขับดีใช้ได้ และมีข้อดีหลายอย่าง แต่ข้อเสียก็สำคัญเช่นกัน คือจริงๆ Terra มันก็ขาดความชัดเจนในบุคลิกภาพของตัวรถอยู่ ดูไม่ชัดเจนว่า Terra จะวางตำแหน่งและมีจุดสำคัญยังไงด้วยซ้ำ น่าจะเป็นเพราะว่าตอนที่ Terra พัฒนาช่วงแรกๆนั้น พวกเขาจะพยายามเอา Fortuner เป็น benchmark แล้วมันดันเป็น Fortuner ตัวที่แล้วด้วยซ้ำนะสิ แต่ด้วยกรอบระยะเวลาของการพัฒนาของนิสสันที่นานกว่าคู่แข่ง และเป็นการเดินตามคนอื่น 1 ก้าว ยิ่งเปิดตัวช้าก็ยิ่งตาม 2-3 ก้าว นิสสัน Terra ก็เลย lack of personality ตรงนี้ผมว่าถ้า Terra เนี่ยทำการบ้านมาอย่างดีและเอา Patrol มาย่อส่วน ประมาณว่าเป็น Compact Patrol มีความเท่บึกบึนและหรูหราเนี่ย ผมคิดว่ามันน่าจะพอไปได้ดีกับหลายตลาดเหมือนกัน รวมถึงตลาดเมืองไทย เพราะว่ามันก็มีจุดจดจำด้านบุคลิกภาพ ซึ่งจะเป็น match กับลูกค้าที่โดนใจบุคลิกนี้ และข้อจำกัดอีกด้านก็คืองานวิศวกรรมครับ ตัว floor plan ของเบาะนั่งแถว 3 มันดันขึ้นสูงมาก จึงทำให้พื้นตัวถังรถต้องยกสูงขึ้นไปอีกทำให้การก้าวออกห้องโดยสารและการโดยสารตอนหลังแถวที่ 3 ค่อนข้างยากลำบาก เพราะว่าตำแหน่งหรือว่าพื้นรถแถว 3 ก็มีตำแหน่งที่ไม่น่าประทับใจ ตำแหน่งท่านั่งก็ดูไม่โอเคด้วยเช่นกัน และอีกจุดก็คือเครื่องยนต์ YS23 จาก Renault ตอนนี้ก็เริ่มออกฤทธิ์มากแล้วนะครับ มันเป็นเครื่องยนต์ที่ค่อนข้างต้องใส่ใจในการดูแลรักษา หรือว่าหลายคนก็รู้สึกว่ามันจุกจิกนิดนึง ผิดกับเครื่องยนต์ YD ของนิสสันแท้ๆเอง ที่ยังขึ้นชื่อว่ามีความทนทานอยู่ และมีการดูแลที่ไม่จุกจิกมากขนาดนี้ แต่ปัญหาก็คือนิสสันน่าจะใช้เครื่อง YS ไปตลอดกาลเลยนะครับเนี่ยไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน แล้วทุกคนคิดเห็นอย่างไรครับกับข่าวนี้เซาเสียงมาหน่อย